สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม มิตซูบิชิ TL ยี่สิบหก สวยๆ อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า <coughs> ตัวนี้ก็หัวหางตรงรุ่นเลยนี่นะครับ มิตซูก็เอกลักษณ์เด่นถ้าเกิดเป็นหาง โอ อี เอ็ม จากญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะเป็นหางสองชั้นแบบนี้ลดการสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ยางตัวนี้ก็จะให้ตัวได้ นี่ มือเร่งเดิมเป็นคันเร่งแบบหัวแม่โป้งบังคับนะครับ ใช้ง่ายนะคันเร่งแบบนี้ผมว่า ครับ หัวเกียร์ก็ เอ่อผมเปลี่ยนลูกปืนอะไรให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เครื่องสวยครับ น้ำหนักประมาณสี่โลแปดขีดนะครับ ยี่สิบหกซีซี มือสองญี่ปุ่น สภาพสวยเครื่องแน่นๆเลย มิตซูบิชิ อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ ราคา สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ถ้าเก็บไปทาง สี่พัน ของแถมมีใบมีดใหม่ สายสะพายนะครับ ใบมีดที่ เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้แถมนะครับ เนื่องจากว่า เรามา test หัวเกียร์ที่ประกอบใหม่ รอบจัดดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเราปรับให้มันจัดขึ้นอีกนิด ดับเครื่องก่อน พี่หนึ่งไปเอา tuner มา เดี๋ยวเราปรับวีทให้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ถูกใจวัยรุ่นตอนปลายนะครับ สภาพดีประกันเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ และดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งาน อ่า มันปรับ เดี๋ยวปรับรอบไฮเพิ่มนะครับ รอบไฮก็ปรับตัวนี้นะ เสียบอ่ะ รอบจัดๆเลย เดี๋ยวรอสโลว์ก่อน ปรับ ปรับโลก็ปรับตัวนี้นะครับ นี่เอาให้มันเบาๆ เสียงนุ่มๆนะครับ ดับเครื่องดึงใหม่ครับ นี่เสียงนุ่มๆ โอ้ ตัวนี้แจ๋ว อ่ะ เผื่อใครมองหาอยู่นะครับ ที ยู ที แอล เล่นได้หมดนะครับ สวัสดีครับ